เน้นเด้อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้เบ้าน้องจักสิเอาหยังล่ะมาวงเพิ่นมาวงเดี๋ยวมันสิเป็นยางของเพิ่นนี่เด้อมาเบิ่งนี่เอ้ยมาเบิ่งนี่มาเทื่อๆบ่บ่เคยเห็นเด้
อืม
จักผู้ใดมาเขียนไว้ไก่เห็นบ่เอาไว้โดนๆจากไก่เป็นรูปปั้น
อืมก็โอ้
เอาไว้โดนๆกลายเป็นไก่แท้เลย
อืมอีกสะพานหนึ่งมีหอดขี่ไก่
เออ
นี่แล้วนะยอดลงเลย
<laughs>
เบิ่งเด้อเห็นบ่
เออมาเบิ่งเหล็กในไก่
มาเบิ่งเลขในไก่ครับเดี๋ยวเพื่อเห็นไก่
ไก่ก็เป็นสี่ตัวเหรอเขาว่า
อืมไก่กับสองที่มีสองขา
เออ ไก่ก็เก้า
เก้า
บอก
กอเด้กอไก่ก็เก้า
โอ้นั่นเก้าสี่ศูนย์บอก
อืม
อืมอันนี้นะครับเด้อ
เก้าสี่ศูนย์
นั่นเลย
ผมเสร็จทุกคนมาเบิ่งเหล็กด้วยค่ะเห็นไหมครับนี่
อืม
คือบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาเขียนไว้
อ่า
บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดไว้ไม่เขียนเนาะ
แล้วก็เขียนโดนน้ำ
อืม
จนบ่ได้เขียนแหม้อันเหมือนกับแกะสลักนะ
อ๋อนี่เออ
เออบ่ได้เขียนเหมือนกับเอาเอาหยังคมๆมามาขูดไว้น่ะนะ
ชัดแจ๋วเลยเนาะ
เออแน่มาชัดเลย
ทานบ่
บ่บ่บ่เหมือนกับเขาเอาเหล็กแหลมๆมาขูดตอนน้อยๆน่ะนะ
อันนี้เขาเอิ้นต้นหยัง
ต้นสาระ
ต้นสาระที่ว่าของพระพุทธเจ้าแม่นบ่
แม่น
เบิ่งเปลือกหน่วยมันแข็ง
นี่คือเลขตัวนี้คือหมายถึงว่าหลวงปู่มาในขับขายขับข้านี่คือเหมือนกับในความฝันนั่นนะ
แม่น
หรือว่ามีผู้ใดมาเขียนไว้ในฝันแล้วมาเห็นมาเห็นเลขมาเห็นเลขตัวนี้ตรงกับความฝัน
บ่ถ้าสังเกตเบิ่งดี
นะ
เหมือนแก้วเนาะ
มันหาบ่ศูนย์
ๆมันศูนย์มันศูนย์มากกว่าแต่ว่าห้อยนี่คือห้อยเขียนโดนแห้งแต่แต่น้อยๆเอาจนมึงด่ะนั่นมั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 นเขียนวางหันได้แต่เขียนวางหันนี่ยางออกเด้
อืม
เบิ่งนะครับเขียนวางหันนี่ยางออกเลยครับอันนี้มาเห็นโดยบังเอิญว่าสิยางมาเบิ่งไก่ว่าสิมานับขาไก่ว่ามีจักขากันเลยเห็นเหล็กเบิ่ง
มันขึ้นให้เห็นหรือเปล่ามีคนมาเขียน
โอ้ถ้าขึ้นถ้า
มันดันให้เห็น
ถ้าให้มาเขียนถ้าคนมาเขียนไว้ก็แสดงว่าต้องเขียนไว้ตั้งแต่หน่วยนี่หน่อยๆนี่หน่วยนี่หน่อยๆ
อืม แต่ว่าที่ว่าเหตุผลที่ว่าเพิ่นให้มาทายนี่คือเพิ่นฝัน
อ่า
เพิ่นฝันว่ามีคนมามาเขียนเลขให้แล้วก็ในฝันกับในต้นในดอกหรือลูกนี่ลูกสาระมันก็ตรงกันในในในกับความฝันทั้งทางทั้งทางที่ว่าตัวนี้คือมันมีด้นแล้วแต่ว่าเราฝันเห็น
แม่น อืม
หน่วยมันแข็งบ่ดี
แข็งแล้วเนาะ
มันแข็งบ่
โปกเลยบ่เว้ย
อ๋อ
แข็ง
แข็งเด้ถ้าบ่อยสมมติถ้าเขียนใหม่มันสิเป็นอย่าง
อืม แมนอยู่
มันสิเป็นอย่าง
มันมันสิบ่เขียวเนาะอันนี้มันดำดำจนขึ้น
อืมมันดำจนเป็นเนื้อแล้ว
อืม
มันดำจนเป็นเนื้อแล้ว
เก้าสี่ศูนย์หางเดียวเลย
เก้าสี่ศูนย์คือหลวงตาเพิ่นบอกไว้แขนแขนได้ครับ
แต่ต้นสาระนี่คือของพระพุทธเจ้า
แม่น
ทั้งทางที่ว่าเขียนไว้โดนแล้วเพิ่นพึ่งฝันฝันเห็นต้นนี้แล้วก็ฝันเห็นเลขตัวนี้หรือว่างวดนี้สิมาตัวนี้ตามที่ว่าเราบอกบ่
เออ
เออแล้วก็บ่เลยมาบอกว่าให้ลองมาเบิ่งแหน่เผื่อมันออก เก้าสี่ศูนย์หรือหกสี่ศูนย์
ลองเบิ่งเนาะ
สามตัวหางเดียวเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นบอกไว้เนาะ ว่าไปย่างมาเบิ่งเอาเพิ่นว่า มีอีกมีอีกบ่
มีหลายหน่วยเลย
มีต้นนี้ต้นเดียวที่มีลูกนอกนั้นมีแต่ดอก
บ่
เอ็มชัดแจ๋วเลย
นั่นอันนั้นต้นนั้นมี
ต้นสาระโอ้ยหน่วยเต็มต้นเลยเด้
เออ
ดูสิออกต้นนี้บ่
บ่เนี่ยเด้
ต้นนี้เป็นต้นสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนี่ต้นที่ว่าพระพุทธเจ้าแล้วบอก
เลขนี้ก็ เป็นเลขตรงกันที่ที่คอยให้ไว้ต่องวดนำอีก
บ้านน้องเห็นตรงหมดเลยไงนะ เก้าศูนย์สี่วะ
เก้าศูนย์สี่
เออ ตรงกัน
อ่าบัดนี้
แปลกๆเนาะ
เลขของอาจารย์เพิ่นเพิ่นให้มานี่
โอ้ยตกโทษ
โอ้เก้าสี่ศูนย์
งามเนาะ เก้าสี่ศูนย์เลขงามแห่งเด้
ผู้ใดสิไปตัดเลขสองตัวกันเลยเนาะ
แม่น
ไปตัดเก้าสี่เก้าศูนย์หกศูนย์
เลขต่องวดเบาหนองเด้อนี่เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ นี่ครับ เลขต่องวดที่เบ้าหนองเคยให้ไว้ เบ้าหนองให้เก้าศูนย์สี่ ตรงกับความฝันที่ว่าเบ้าหนองฝันเห็น อันในหลวงรอเก่า
อ๋อ
ที่เบ้าหนองลงบอกว่า ผู้ใดหูเลขรถขั้นสีครีมเพิ่นน่ะ
อืม อืม
ว่าเลขว่าเลขตัวใดส่วนมากในคอมเมนต์นั่น สิเมนบอกว่าเก้าศูนย์สี่ เป็นส่วนหลาย
อันนี้คือบังเอิญค่ะแต่
อันนี้ก็บังเอิญโพด นี่โอ้ยคนลุก นี่ขันเขียนไม่นี่สิบ่แม่นแบบนี้เลยอันนี้บ่ได้เตรียมกันเลย เลขตัวนี้คือเป็นของ หลวงตาเพิ่นบอก เพิ่นบอกเลขฝัน เพิ่นว่า มีคนมาเขียนเลขให้ในต้นสาระ แต่พากันยางเบิงอยู่ได้ล่ะ พากันยางเบิงอยู่วันสิอยู่หม่องใด
ของของเรางวดที่แล้วเราบอก ศูนย์เจ็ด
อืม
เราบอกเก้าศูนย์เจ็ดเนาะ
แมน กับเขาศูนย์เจ็ดของเรา
แต่แต่ว่าเราเราหมักแห้งคือเก้าศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปด
แมน
มันเข่าแต่เรียงตามตัวนะแปดศูนย์เจ็ดนะตรงๆเลย
แมนเขาตรงๆเลย ก็คือกับกะสิให้คือกันกับเลขที่คอยให้ตองวดงวดก่อนเห็นว่าที่คอยให้ศูนย์ศูนย์แปดกับศูนย์ศูนย์เจ็ดน่ะ
อืม อืม บนแน่ได้เนาะ
คือกัน บนเนี่ยได้ครับ
หางเดียวเลย
โอ้ยเห็นเลขตัวนี้แล้ว <laughs> ขนลุกไหม ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางตัดเลนนะเด้อ
อืม
อย่าลืมเด้ออย่าบ่แม่นสิตัดเอาแต่สี่ศูนย์เด้
<laughs>
ตัวนี้นำเด้อตัวนี้นำเด้อ
เออ
เก้าสี่หกสี่บอก
เก้าสี่หกสี่
เออ
เก้าศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์ เออ
เพราะว่าถ้าเบ้าหนองได้เลขสามตัวมาแนวนี้สิตัดเอาเบิด บางคนได้มาสมมติเนาะเก้าสี่ศูนย์ก็ตัดเอาแต่ตัวนี้ ก็ตัดเอาแต่สองตัวท้าย
อืม
สามเอ้ทั้งหน้านี่บ่เอาส่วนมากเห็นเป็นแบบนั้นนะแต่บ่าวหนองได้เลขสามตัวมาบ่าวหนองสิตัดออกเบิดสุดตัวเลย
มื้อนี้บ่าวหนองไปดำนามากคือหล่อแท้
จับคู่ น้อยหน้าแลปีปีอยู่สร้างว่าสิ
อาจจะแปลกตรงที่ว่าเนาะเราเราก็เห็นเห็นต้นสาระอะไรก็หน่วยจังซี่โดนแล้วเนาะแต่เราบ่ฝัน
อืม แต่เราบ่ฝัน
เราเพิ่งว่าฝัน ฝันต่องวดเลยเด้นี่
ฝันเกี่ยวเลยเนาะ
ฝันให้ฝันให้ต่องวดเลยยังวะ
งวดนี้ได้สามตัวเลยเนี่ย
เก้าสี่ศูนย์นะครับเด้อ
ครับ
ตัดเหรียญน้ำเนี่ยลองมือนะครับ
อืม
วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้า เบื้องไหวเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็ คือเรียกนี่บ่ได้เตรียมกันมาเพราะว่าพวกผมบ่ได้มีเวลามานั่งเตรียมดอก มาหอดเห็น โอ้ยมือสั่น
บ่น้องบ่บ่น้อง ตรงทั้งเลขฝัน ตรงทั้งเลขที่ให้ต่องวด
แมน
บ่น้องจัดหลายบ่ตัวนี้คิดว่า
เต็มที่
เต็มที่เลยเออ
เต็มที่ว่าหันเก้าสองก็ยังเต็มที่เนาะเก้าสองก็ยังเต็มที่งวดนี้เต็มที่อีกคือเก่าครับผม ฮวนครับมื้อนี้ไปดำนามา
หืม
นาแหละ
หลวงพ่อบ่
โคตรแหงขี่ลายอยู่มัน ไปดำนาเบ้าหนอง นี่ครับเป็นลูกเศร้าไห้เศร้าหน้ากัน หาดำนาครับ สาวดำนาแรงมาหาเลขครับ
<laughs> แค่นี้อยู่เลขบ่หลายหางเนาะ
แมน
ก็ลองพิจารณาไว้นะครับเนาะ
หางเดียวสั่นๆเลยครับหางเดียวสั่นๆเลยเก้าสี่ศูนย์ครับ เก้าสี่ศูนย์ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมครับผมผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ ก็ขอให้เขาโชคดี ไปนำกันครับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ โอ้ยขนลุก เห็นเลขแล้วขนลุก
อืม
เก้าสี่ศูนย์
โอ้ยหมักน้ำอยู่หมักหมักหมักแห้งอยู่
เออ เน้นๆเด้ บ้าวดองสิบอกเด้อบ้าวดองเน้นเด้อเลขตัวนี้